ว่ายังไงครับทุกท่านครับวันนี้เราจะรับอาหารอะไรกันดีอาหารร้านผมเนี่ยมีหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นอาหารจีนอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารอังกฤษอาหารฝรั่งเศสมีทุกชนชาติไม่ว่าท่านจะรับอะไรพวกผมก็มีให้ท่านกินหมดแล้วครับว่าแต่รับอะไรดีครับ
เอาลาบมาจานหนึ่ง
ร้านผมไม่มีหรอกครับลาบอ่ะมีแต่อาหารอินเตอร์
อู้ก็ฉันจะกินลาบอ่ะอาหารไม่ได้ก็จะเปลี่ยนร้านละ
ถ้างั้นเอางี้ครับเอาลาบจิงโจ้ไหมล่ะครับเอ้ยลาบจิงโจ้จากออสเตรเลียบินตรงมาเกือบ20 ชั่วโมงนะครับผมจะบอกให้เนื้อของจิงโจ้เนี่ยจะนุ่มละมุนในปากละลายไปกับลิ้นกินทีก็ฟินอย่างกับอยู่ในวิมานเลยครับท่าน
เออเออเออเนื้ออะไรก็เอามาเหอะ
โอเคครับสรุปลาบจิงโจ้หนึ่งนะครับแต่ว่าเอาอะไรเพิ่มกันอีกสักนิดสักหน่อยไหมครับเพราะมีกันทั้ง3คนถ้าสั่งลาบจานเดียวเนี่ยผมจะเตะออกร้านเอานะครับ
โอ้กินลาบจานเดียวก็ไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้หรอกครับลาบจานเดียวจะกินยังไงกันหมดล่ะครับทั้ง3คนน่ะมันจะเหลือเอานะผมว่าสั่งเพิ่มเลยครับ
โอ้ยถ้างั้นก็เอาถั่วคั่วมาจานนึงแล้วกัน
ได้เลยครับ จะบ้าเหรอครับคุณท่านเอาอินเตอร์หน่อยสิครับถั่วคั่วเนี่ยผมจะไปมีให้ทานยังไงแล้วมันกินไปก็ไม่อิ่มเด้อ
เอ้าก็ฉันอยากกินนี่หว่าเนี่ยว่าร้านแกมีทุกอย่างวะ
ก็มีทุกอย่างแต่ท่านก็ดูสภาพร้านผมด้วยสิครับ
เอาให้นี่พ่อหยุดเลยจะไปทะเลาะกับเขาทำไมล่ะเนี่ยเอางี้ค่ะคุณพี่เอาอาหารอะไรก็ได้มาสัก7-8อย่างนะคะคือว่าวันนี้เป็นมื้อพิเศษนะคะฝากทางร้านจัดอาหารดีๆมาให้ด้วยแล้วกันนะคะ
อ๋อแบบนี้นี่เองโอเคเลยครับงั้นทางร้านเนี่ยจะจัดอาหารให้เต็มที่ให้สมกับเป็นมื้อพิเศษของคุณลูกค้านะครับรอแป๊บครับผม <laughs> เออ คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะครับอาหารของร้านเนี่ยอร่อยทุกเมนูครับพ่อ
อืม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 
พ่อพูดดีๆดิ
ก็พ่อพูดไม่ดีตรงไหนพ่อก็แค่อืออืออือทำไมแฟนของแกเนี่ยมันเป็นเทพบุตรเหรอพ่อต้องพูดครับกับมันเหรอครับไอ้ลูกเขยครับครับไอ้คนที่จะมาแย่งลูกสาวพ่อไปครับไอ้คนที่อนาคตอาจจะทำให้ลูกสาวพ่อเจ็บครับไอ้คนที่ลูกสาวของพ่ออาจจะต้องเสียน้ำตาเพราะมันอย่างเงี้ยเหรอ
พ่อ
คุณพ่อครับ อย่าพูดแบบนั้นเลยนะครับผมสัญญากับคุณพ่อแล้วไงว่าผมจะดูแลน้องแคโรให้ดีที่สุดอะ
งั้นแกสัญญากับฉันได้ไหมล่ะว่าแกจะไม่มีทางทำให้แคโรลูกสาวของฉันเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวทำให้แคโรลูกสาวของฉันน่ะห้ามมีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวแกสัญญาได้ไหม
เออ ถ้าเป็นแบบนั้นผมสัญญาไม่ได้หรอกครับคุณพ่อ
อ้าวนั่นไง
คุณพ่อใจเย็นนะครับคือผมหมายความว่าผมอะไม่รู้หรอกครับบางทีผมอาจจะผิดพลาดทำให้แคโรเขาเจ็บปวดเพราะผมบางทีผมอาจจะทำผิดพลาดทำให้แคโรต้องเสียน้ำตาโดยที่ผมอาจจะไม่รู้ตัวผมเลยไม่สามารถสัญญากับคุณพ่อได้แต่ที่ผมสัญญากับคุณพ่อได้ก็คือผมอะจะไม่มีทางทิ้งเธอไม่ว่าผมผิดหรือว่าแคโรจะผิดผมสัญญาว่าผมจะเปิดใจรับฟังและก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เราทั้งสองคนอยู่ด้วยกันได้และผมสัญญาว่าวันที่ผมมีความสุขที่สุดในชีวิตก็จะมีเธออยู่ข้างๆและในวันที่แคโรลำบากที่สุดในชีวิตแคโรก็ยังจะมีผมอยู่ข้างๆถ้าเป็นเรื่องพวกนี้ผมสัญญากับคุณพ่อได้เลยครับ
เอ๊ะ
แคโร ฉันรักเธอนะฉันสัญญาว่าฉันจะทำไม่ได้
เฮ้ยจะทำได้จริงเหรอฮะ
เออ พ่อหัวของพ่อ
หืม
เฮ้ยผีเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
พ่อหยุดเลยนะ
อ่ะให้พ่ออยู่ทำไมอ่ะพ่อจะวิ่งตามไปคุยกับไอ้หนุ่มนั่นไง
ไม่ต้องเลย พ่อ
เออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพ่อไปคุยให้
คุยอะไรอีกอะพ่อตอนเนี้ยเขาหนีหนูไปแล้วหนูบอกพ่อแล้วไงทำไมพ่อต้องทำแบบนี้ด้วยอะ
เออ ทำอะไรลูกพ่ออยู่ดีมันก็หลุดเองอ่ะพ่อไม่ตั้งใจสักหน่อย
ไม่ต้องเลยหนูอะแอบได้ยินตอนที่พ่อคุยกับท่านยมทูตว่าพ่อจะไปเกิดได้ก็ต่อเมื่อหนูแต่งงานแต่พ่อก็ไม่อยากให้หนูแต่งงานเพราะพ่อยังอยากอยู่ที่นี่อยู่พ่อก็เลยพยายามจะขัดขวางงานแต่งงานของหนูใช่ไหมล่ะ
เออ ไม่ใช่นะพ่อยอมรับก็ได้ว่าจริงๆแล้วพ่อก็ยังไม่อยากให้หนูแต่งงานหรอกเพราะพ่อยังไม่มั่นใจใครทั้งนั้นน่ะที่จะไม่ให้ดูแลหนู
แล้วจะให้ทำยังไงจะให้หนูอยู่กับพ่อแบบนี้ไปจนหนูแก่เลยเหรอหรือว่าให้อยู่แบบนี้จนหนูตายเลยงั้นเหรอไม่ว่าหนูจะเจอคนดีหรือไม่ดีอ่ะพ่อก็ต้องให้หนูไปเรียนรู้ด้วยตัวของหนูเองนี่ไม่ใช่พ่อมาขอให้ขัดขวางแบบนี้อ่ะ
พ่อไม่ได้ขัดขวางนะลูกพ่อยอมรับว่าพ่อเองอ่ะก็ไม่อยากให้หนูแต่งงานแต่ไม่ใช่เพราะว่าพ่อไม่อยากไปเกิดหรือไม่อยากไปจากที่นี่ แต่ที่พ่อยังไม่อยากให้หนูแต่งงานเพราะพ่ออยากให้หนูเจอคนที่ดีที่สุดต่างหาก
ไม่ต้องมาพูดเลย หนูจะไม่เชื่ออะไรในตัวพ่ออีกแล้วต่อจากนี้หนูจะไม่ฟังอะไรพ่ออีกแล้ว
นี่ลูกลูกลูกฟังพ่อนะพ่อไม่ได้จะขัดขวางอะไรลูกทั้งนั้นแหละพ่อแค่อยากมั่นใจก่อนว่าให้แฟนของลูกไอ้คนที่ลูกจะอยู่ด้วยเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่ามันเป็นคนยังไงแค่นั้นเฉยๆลูกลูกอย่าเข้าใจพ่อผิดเลย
ไม่ต้องต่อจากนี้ พ่ออย่ามายุ่งกับหนูอีก
ไม่ไม่นะลูกลูกฟังพ่อก่อนนะนะลูก
ใช่แคโร
เออ เอะ
เออ คือ ที่พ่อเธอพูดก็ถูกนะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันมีลูกฉันเองก็คงจะเป็น ห่วงลูกสาวของฉันเหมือนกับ ที่พ่อเธอทำนี่แหละ
เออ เอ
ผมเข้าใจนะครับคุณพ่อ มาที่พ่อห่วงแคโรอะแต่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้คุณพ่อเชื่อผม ผมได้แต่อยากจะขอโอกาสจากคุณพ่อแล้วก็เอาแคโรให้ผมได้ดูแลเธอสักครั้งแล้วคุณพ่อรอดูผมจากบนฟ้านะครับผมจะทำให้คุณพ่อเห็นนะว่าผมรักแล้วก็จะดูแลแคโรให้ได้ตามที่ผมสัญญากับคุณพ่อไว้จริงๆ
อืมอืม ฉันจะรอดูพวกแกจากบนฟ้าก็ได้
เออ พ่อ
พ่อเชื่อแหละเออลูกว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันน่าจะทำได้จริงๆ
พ่อ หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกในเมื่อตอนนี้ ลูกก็เจอคนที่ดีแล้วแต่ยังไงหนุ่มแกต้องทำไม่ได้นะไม่งั้นต่อให้ฉันจะอยู่นรกหรืออยู่บนสวรรค์ฉันจะกลับมาหาแกแน่ถ้าแกทิ้งลูกสาวของฉันน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณพ่อคุณพ่อจะไม่มีทางได้กลับมาแน่เพราะผมจะทำไม่ได้ตามที่ผมสัญญา
ขอบคุณนะเอ
อืม
ว่าแต่ เอไม่กลัวพ่อฉันหรอ
ก็ยอมรับว่าตกใจนะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นลมแล้วอะแต่พอมาคิดคิดดูแล้ว กลัวจะเสียเธอไปมากกว่า
เอ
เออไอ้นี่มันพูดดีว่ะเอางี้ไหมเดี๋ยวฉันจะไปขออนุญาตไอ้ท่านยมทูตขอให้ฉันน่ะอยู่ดูพวกแกจนกว่าจะมีลูกก่อนค่อยไปเอาไหม
เออ
เออเออ
โอ้ยพ่อ
เอ้า